เครือข่ายวัฒนธรรมสร้างสุข ปลอดภัยในสถานศึกษา จังหวัดยโสธร ข้อมูลทั่วไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเรืองฤทัยเชื้อจันอัด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดแห่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตสอง โรงเรียนบ้านกุดแห่ตั้งอยู่เลขที่ สิบเอ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลกุดแห่ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร โรงเรียนบ้านกุดแห่เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบแปด คน
หลักการและเหตุผล วัฒนธรรมไทยมีความเป็นมาอย่างยาวนาน เกิดจากการผสมผสานวัฒนธรรมที่แตกต่างกันของชาติต่างๆ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ โรงเรียนบ้านกุดแห่จึงได้เข้าร่วมเครือข่ายวัฒนธรรมสร้างสุข ปลอดภัยในสถานศึกษา การดำเนินงาน
การดำเนินงานโครงการเครือข่ายวัฒนธรรมสร้างสุข ปลอดภัยในสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านกุดแห่นั้น ผู้บริหาร คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ร่วมกันวางแผนในการดำเนินงาน ภายใต้นวัตกรรมพัฒนาคุณภาพการศึกษา เส้นสานโมเดล ซึ่งได้แนวความคิดจากเอกลักษณ์ของชุมชนบ้านกุดแห่ ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการใช้เส้นสานพลาสติก ในการสานตะกร้า รวมทั้งชุมชนของเราอยู่ใต้ร่มบารมีขององค์หลวงปู่สิงห์ทองประภากโล ซึ่งท่านได้สอนให้ทุกคนได้คิดดี ทำดี มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนั้นโรงเรียนของเราจึงได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐาน หรือ Project Based เน้นให้นักเรียนได้ฝึกคิด ได้ฝึกลงมือปฏิบัติจริงด้วยตัวของนักเรียนเอง อีกทั้งโรงเรียนของเรายังบูรณาการวิถีวัฒนธรรมของชุมชน ในกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เรามีกิจกรรม One Classroom One Project ที่เกิดจากการใช้เส้นสานพลาสติกของแต่ละระดับของแต่ละระดับชั้น นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมอื่น ๆ ที่สนับสนุนวิถีวัฒนธรรมของชุมชนในตำบลกุดแห่ของเราที่จะได้นำเสนอต่อคณะกรรมการต่อไปค่ะ
ผลการดำเนินงาน ยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผู้บริหารมีความสนใจในการสร้างเครือข่าย กิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น กิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนด้านศิลปวัฒนธรรมไทย การนำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาบูรณาการกับภูมิปัญญา กิจกรรมที่เข้าร่วม โรงเรียนบ้านกุดแห่ ตระหนักถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และได้นำเสนอผ่านกิจกรรมรูปแบบต่างๆ เพื่อถ่ายทอดและอนุรักษ์ไว้ซึ่งภูมิปัญญาท้องถิ่นและภูมิปัญญาไทย โรงเรียนบ้านกุดแห่ขอขอบคุณที่รับชม